วันนี้เรามากันที่สนามซานซีโร่สเตเดียม เกมนี้สนุกสูสีแน่นอน ผมวายุและคุณเจทีรับหน้าที่บรรยายเกมเหมือนเช่นเคยนะครับ
Chúng tôi sẽ đồng hành cùng các bạn trong ngày hôm nay. Xin chào anh.
Vâng, chào mừng quý vị và các bạn. Ngày hôm nay tôi Kidaki sẽ là người trực tiếp truyền lửa cho trận đấu này và hy vọng rằng chúng ta sẽ được chứng kiến một trận đấu hấp dẫn và đẹp mắt.
ก่อนที่จะมาดูการแข่งขันนะครับ เรามาฟังเพลงชาติของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ คิดว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับ เริ่มเกมแล้วนะครับ รูบิน รูบิน เปเป้ ชาร์ชวาน ราฟา เป็นฟรีคิกครับ
Carvalho.
รูบิน เกเรโร ไมเคิล ได้บอลแล้วครับ ส่งบอลไปที่ว่างที่ตัวริมเส้นครับ ถ้าได้ประตูจากลูกเตะมุมจังหวะนี้จะเป็นประตูในความทรงจำของฤดูกาลเลยนะครับ เปิดเข้ามาหน้าประตู ได้บอล ได้บอล ให้บอลไปแล้วครับ หลุดกรอบออกไปครับ
Cú sút xa khá tốt.
ได้บอลมาแล้วครับ เยโกทาเร่ เกเรโร
Họ cần phải thi đấu đột biến và cần sự tỏa sáng bởi những pha bóng sáng tạo hơn để có thể xuyên thủng hàng phòng ngự của đối phương.
ผ่าน 30 นาทีแรกแล้วนะครับ ไมเคิล หยอดเข้ามาหน้าประตู เปิดเข้ามาลูกนี้ก็โดนสกัดเอาไว้ได้ครับ เกเรโร ราฟา ชาร์กชัว หลุดไปแล้วครับ โรนัลโดทำให้ผู้รักษาประตูต้องปวดหัวครับ
Saek.
ทุบออกไปทำได้ดีทีเดียวครับ เจ้าคูตินโญ่ เกเรโร รับบอลมาแล้ว เยโกทาเร่ เจ้าคูตินโญ่ จ่ายขึ้นไป หาจังหวะยิงได้ดีมากแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ประตู
Rất đáng tiếc, một nỗ lực có thể nói là rất đáng khen ngợi.
โยนเข้ามาหน้าประตู แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ครึ่งแรกจบลงแล้วนะครับ พักสักครู่ครับ ไปกันไม่ได้นะครับ เสมอกันอยู่0-0ครับ
Saek.
ได้บอล รูบิน เยโกทาเรียได้บอลมาแล้ว จังหวะนี้โรนัลโด ได้โอกาสยังป้องกันไว้ได้ครับ หาจังหวะยิงได้ดีแล้วนะครับแต่ไม่ถนัดบอลไม่ตรงประตูครับ
Rất nhiều những tình huống nguy hiểm đã được tạo ra trong những phút vừa qua.
พลาดไปอีกแล้วนะครับ
Không được.
เปเป้ ไมเคิล
Carvalho.
ให้บอลมาที่เจ้ามูตินโญ่ ส่งดีมีลุ้นครับ หลังจากที่โหมบุกอย่างหนักแล้วก็ได้ประตูจนได้นะครับ โดนไปก่อนแบบนี้เกมที่เหลือนี่มันแน่แล้วครับ นั่นเป็นประตูที่สวยครับ
Một tình huống mà thủ môn đã rất cố gắng nhưng cơ hội để cản phá cú sút trong tình huống này là không nhiều.
ออกนำไปก่อนเลยครับ1-0
Việc di chuyển nhanh ra hai biên và sử dụng những cầu thủ có tốc độ và khả năng chuyền bóng bổng tốt sẽ giúp cho việc không chiến mang lại hiệu quả tốt hơn.
มาที่เจ้ามูตินโญ่ ราฟา เขาจ่ายให้เพื่อนทำประตูได้แล้ว1ลูกนะครับแมตช์นี้
Trận đấu đang diễn ra rất hấp dẫn.
ไปที่เจ้ามูตินโญ่ ชาร์คชัว เจ้าปูตินโญ่ เกเรโร แล้วมีโอกาส จังหวะนี้ยิง เล่นกันมา 75 นาทีแล้วนะครับ ซัดเข้าไป โอกาสเสียไปเลยครับ
Trận đấu đang diễn ra rất hấp dẫn.
โยนเข้ามาหน้าประตู
Carvalho.
จังหวะนี้มีโอกาสแล้วครับ โอ้ไม่มีโชคครับ
Rất nhiều những tình huống nguy hiểm đã được tạo ra trong những phút vừa qua.
จังหวะนี้ไม่ล้ำหน้านะครับ หาโอกาสเปิดเข้ามาอยู่นะครับ
Ngoài kênh Fiveback TV, các bạn có thể theo dõi trận đấu này trên kênh Fiveback +1 hoặc Fiveback phong cách với chất lượng hình ảnh rất sắc nét.
หยอดเข้ามาครับ โอ้เลี้ยงจี้เข้าไปครับ มีจังหวะแล้วครับ ลูกนี้เข้าไปแล้วครับ เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาชนะแล้วครับ ตอนจบนี่ทำได้ดีมากครับ
Một tình huống mà thủ môn đã rất cố gắng nhưng cơ hội để cản phá cú sút trong tình huống này là không nhiều.
หลังจบเกมนี้ผมว่าต้องมีการวิจารณ์แน่ๆเลยครับ
Trong bóng đá đôi khi những chiến thuật không mang lại hiệu quả thì việc một cá nhân tỏa sáng đúng lúc lại mang lại một kết quả mỹ mãn.
ได้บอลเบลฮันดา มาที่จอมูตินโญ่ ราฟา มีโอกาสยิงแล้วครับ โรนัลโด และได้อีกประตูแล้วครับที่จริงแล้วพวกเขาควรจะเปลี่ยนการเล่นได้แล้วครับ และคริสเตียโนโรนัลโดทำได้เยี่ยมที่สุดครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับ ผลจากการทำงานอย่างหนักกันมาโดยตลอด พวกเขาก็ได้รับรางวัลด้วยชัยชนะครับ